โอ้โห เล่นได้2จออย่างเฟี้ยวอ่ะบอกเลย เอาละครับผมนะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมชาว Minecraft กันอีกแล้วนะครับผมนะ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนคุณผู้ชมแบบว่าเล่น Minecraft 2 หน้าจอตามนี้เนาะซึ่งก็แบบว่าคือผมลองเล่นแล้วคือแบบว่า คือมันแบบค่อนข้างที่จะปวดหัวเนาะก็ดูดิ <laughs> คือมันต้องแบบบังคับ2อย่างพร้อมกันนะคือสำหรับผมมันปวดหัวเนาะคือผม <laughs> แค่อันเดียวก็ปวดหัวแล้วนี่2จอโอ้โหคือลำบากมาก และอีกอย่างเลยนะ ผมบอกได้เลยว่าสาย AFK Farm ไม่ควรพลาดเนาะคือแบบว่ามันแยกได้2จอดูดิ <laughs> แยกได้2จอคือแบบว่า AFK Farm สบายมาก เดี๋ยวผมพาไปดูวิธีของการทำเลยละกัน Let's go มายังวิธีของการโหลดกันบ้าง ซึ่งเสียงของผมนั้นอาจจะแบบว่าแปลกๆนิดหนึ่งเนาะก็คือผมอัดแบบว่าหน้าจอแนวตั้งเนาะก็ถ้าแปลกก็ไม่เป็นไร โอเค เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราเข้ายัง Google Play Store เนาะก็นั่นแหละครับน่าจะมีทุกมือถือแน่นอนก็กดเข้าไปเลย เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เรามาตรงช่องค้นหานะช่องค้นหาก็กดไปเลย เสร็จแล้วเนี่ยเราจะพิมพ์คำว่า Island เนาะ Island ก็ ISLAND ก็กดไปเลย เสร็จแล้วเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นแอปนี้นะนี่แอปนี้เลย เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะแอปนี้กดไปเลย นี่ ซึ่งแอปนี้เนาะคือเราจะใช้แบบว่าในการเจ้าโคลนเจ้า Minecraft ของเราเนาะก็กดไปเลย ฮะ ก็รอมันติดตั้งสักครู่เนาะก็ คือถ้าเน็ตของคุณผู้ชมช้าก็อาจจะช้าเนาะแต่นี่คือเน็ตผมเร็วก็เร็วนะครับผมแล้วก็ หลังจากที่เราแบบว่าติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราแบบว่ากดเปิดไปเลย ฮะเสร็จแล้วก็กด ตรงนี้แล้วกดตรงนี้ แล้วกดยอมรับและดำเนินการต่อก็กดไปเลยนะ คือไอ้ตรงเนี้ยคือเขาจะสแกนแบบว่า พวกแอปในตัวเครื่องของเราเนาะว่าแบบว่ามันสามารถโคลนอะไรยังไงได้เนาะก็ นั่นแหละครับก็รอสักครู่ เสร็จแล้วก็กดถัดไปเนาะถัดไปเฮ้ยมันขึ้นตั้งนานหรือเปล่าวะทำไมผม <laughs> สงสัยไม่ดูนี่ก็กดถัดไป ในส่วนตรงนี้ก็ขอ ให้มันแบบว่าสักครู่เนาะฮะ ซึ่ง หลังจากที่คุณผู้ชมแบบว่าได้มาหน้านี้เสร็จแล้วใช่ไหม ก็ให้กดตรงนี้กดตรงนี้กดตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูเนาะ ตรงนี้นี่กดตรงนี้ ก็กดไปเลย เสร็จแล้วเนี่ยเราจะหาเรื่องตรงคำว่า Minecraft เนาะ Minecraft อยู่ไหนนะนี่ตรงนี้เลยก็แตะไปตรงที่โปรไฟล์ Minecraft เนาะไม่ก็กดตรงชื่อก็ได้กดไปเลย แล้วทีนี้ก็กดคำว่าโคลนเนาะโคลนคุณผู้ชมจะเห็นไหมตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมทำลูกศรชี้ดูแล้วกันเผื่อไม่เห็นก็กดไปเลย เสร็จแล้วเนี่ยก็กดคำว่า Island เนาะก็กดไปเลย กดไปเลย ในส่วนของตรงนี้เนาะก็ให้เราแบบว่าล็อกอิน Google Play Store เนาะก็ คือแบบว่าเขาแบบเหมือนจะให้เราติดตั้ง Minecraft เนาะก็แนะนำว่าตรงในส่วนของนี้ ผมขอล็อกอินก่อนเนาะ หลังจากที่เราแบบว่าล็อกอิน Google เสร็จแล้วใช่ไหม มันก็จะเด้งมาแบบว่าหน้านี้เนาะซึ่งให้เราเนี่ยกดติดตั้งไปเลย ซึ่งการติดตั้งเนี่ยนะมันจะแป๊บเดียวเนาะคือแบบติดตั้งปุ๊บเสร็จเลยอ่ะก็นะครับผมนะติดตั้งแค่นี้ก็เสร็จเลย เสร็จแล้วเนี่ยก็คือเดี๋ยวผมจะกดออกเกมก่อนเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยก็คือมันจะมีโปรไฟล์ทำงานมาแล้วนี่คุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยมันจะมีโปรไฟล์ทำงานมาแบบนี้ ซึ่งคุณผู้ชมก็จะเห็นแล้วเนาะคือผมจะมีเกม Minecraft ทั้งหมด2อันเดี๋ยวผมขอเพิ่มมาอีกอันหนึ่งก่อน อยู่ไหนนะนี่ ซึ่งมันจะมีทั้งหมด2อันแล้วเนาะก็คือโปรไฟล์ทำงานของ Minecraft 1อันแล้วก็ Minecraft แบบปกติ1อันเนาะซึ่งในส่วนนี้เดี๋ยวผมขอแบบว่า เปิดให้ดูแล้วกันเนาะ สักครู่นะครับผมนะเดี๋ยวจอมันอาจจะแบบว่า เดี๋ยวผมขอ แบบนี้ก่อนแล้วกัน แยกจอมันครึ่งนึงไปหนึ่งนะ โอ้ยเนาะ หันมา แยกจอ แยกจอตรงนี้เสร็จแล้วก็เอ้ยเป็นหนึ่งอะ Minecraft บั๊กไหมโอเคไม่บั๊กก็ไม่เป็นไรเนาะเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากที่ผมแบบว่าแยกจอเสร็จแล้วใช่ไหม เมื่อกี้เป็น Minecraft ของโปรไฟล์ทำงานเนาะเสร็จแล้วเนี่ยก็เข้าของ Minecraft ปกติ ก็ เดี๋ยวผมขอลดเสียงเพลงสักครู่ก่อนเนาะ มันอาจจะดังนิดนึงก็ไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวคือตอนนี้คือผมก็ได้ทำการแบบว่าแยกจอให้ดูเนาะซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดคลิปก่อนเนาะคือเดี๋ยวผมจะเล่นแบบแนวนอนแล้วกัน <laughs> คือถ้าเล่นแนวตั้งเนี่ยมันอาจจะแบบว่ากลัวคุณผู้ชมงงเนาะก็นั่นแหละครับเดี๋ยวขอปรับจอสักครู่ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้แบบว่าผลัดหน้าจอแล้วเนาะซึ่งคือมันเล่นได้ทั้งสองหน้าจอจริงๆนะ <laughs> ดูดิ เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะเอา ID ตัวนี้สร้างโลกแล้วก็ ให้เพื่อนเข้าไปแล้วกัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอ รอสักครู่ให้เซิร์ฟมันเปิดก่อนเนาะ ฮะ จะเข้าได้ไหมเอ่ยอันนี้คือผมก็มาลองเล่นแบบว่าพร้อมคุณผู้ชมมาเนาะ ว่ามันเล่นสองคนได้ไหมแต่ที่รู้แน่คือมันแยกจอเล่นได้แน่นอนเนาะ อันนี้แบบจอแรกฮะ นี่เห็นเพื่อนแล้วก็กดไปเลย กดติ๊ก ฮะซึ่งจอแรกของผมนี่ก็โหดีบินมาตรงนี้ ผมไม่รู้ว่าคุณผู้ชมแบบว่า แหลกไหมแต่ที่แน่คือผมมันค่อนข้างแหลกอยู่เนาะ คือมันดึงแบบ <laughs> ดึงบ้าอะไรดึงเจ้า CPU ไปเนาะก็นั่นแหละครับนี่เพื่อนจอยมาแล้วข้างบนคุณผู้ชมเห็นไหมนั่นแหละเป็นสีเหลืองๆจอยมาแล้ว โอเคเดี๋ยวผมก็เอ้ยทำไมตรงนี้เป็นแบบนี้ โอเคเดี๋ยวก็ teleport ไป <laughs> ผมกดตรงคำสั่งไม่ได้ <laughs> โอ้จบแล้วกดคำสั่งไม่ได้ นี่เกิดมาแล้วเฮ้ยทำไม skin ไม่โหลดอะ โอเค เอ้า ทำไมผมไม่เห็น skin อีกคนอะ โอเค ไม่เห็น skin ไม่เป็นไร ซึ่งคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงประมาณนี้เนาะสำหรับคนแบบว่าอยากแยกจอไปทำฟาร์มหรือว่า เอาไป AFK อะไรก็ได้เนาะคือแบบว่าการแยกจอเนี่ยคือ ถามว่ามันมีข้อดีไหมก็มีข้อดีเนาะแต่ข้อเสียก็ยังมีเนาะคือแบบว่า แบตมันค่อนข้างที่จะหมดไวเนาะซึ่งก็นี่แหละครับข้อดีโหดูดิ <laughs> แล้วข้อดีก็คือแบบว่า AFK ฟาร์มได้แต่ข้อเสียก็แบตหมดไวนะ ซึ่งคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมนะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย ขอให้สนุกกับการแยกจอล่ะสวัสดีครับบ๊ายบาย
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด